ออกแล้ว
แล้ว ไปดูปะ
มีว่างวันพุธวันเดียวอ่ะ
Fitting ด้วย
อะไรนะ
วันอาทิตย์ถ่ายซีรีส์อ่ะ
มี cast พิธีกรวันจันทร์ด้วย
วันศุกร์ fitting ป่ะ
วันจันทร์ cast พิธีกร
คนนั้นน่ะแหละที่มาทางไอจีอ่ะ
ใช่ หน้าเด็กมากเลยอะเหมือนอยู่ในบ้าน
ที่นี่คือไม่ติดขนตามาวันนี้
ฮะ
ไม่ติดขนตามา
ไม่ได้คือจริงๆนะไม่ได้เตรียมอะไรเลยเพราะว่าเสร็จจากร้านอ่ะเขา ลุมหัวเนี่ยอยู่สองคนอ่ะคือผสมสีไปผสมสีมาคือแบบทำไงก็ได้ให้แดงออกไปอ่ะ กี่ชั่วโมงตั้งแต่4 โมงเย็นอ่ะ
ชอบ ทำไม่เป็นว่ะ
4 ชั่วโมงอ่ะ นั่งแสบตาอยู่แบบ กี่ ตลกไหมอ่ะอะไรอ่ะไม่ชินเลยอ่ะ
น่ารักดี
เหมือนในบ้านอ่ะ
แบบ ไม่ชินเลยอ่ะดีค่ะ
เดี๋ยวก็ชิน
อ๋อมันรีบอ่ะ
พลุงพลัง
ผมมันรีบรู้ว่า
ไม่ใช่รีบ
ที่มัดนี่คือไม่ให้เห็นสีใช่ไหม
เอาดูใหม่ ถ่ายร้านยัง อ๋อสารเคมีมันเพิ่งโดนหัวมั้งผมเลยร่วง อ๋อมันถูกไดแน่เลยอ่ะมันคือเมื่อกี้ไดตรงมาแล้วมามัดรวบเลย
ลูกผม
อ๋อคนลูกผมเยอะทำไงดีอ่ะมีทัดเอาแล้วกันเนาะ
โกนทิ้งไปเลย
โอ้ยเล็บก็ยังไม่ได้ทำเลยนะเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันพรุ่งนี้ วันนี้ไฟดับไม่ได้เรียน ยกคลาสเป็นชดเชยพรุ่งนี้แทนอาจารย์แม่อ้อย สอบข่าวในพระราชสำนัก
พูดให้ชัดเนาะ
พูดช้าๆช้า
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าไม่ใช่สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักเบอร์
อันนี้จบ
ไม่โดนหักคะแนนตรงนี้เลย
เบย
เขาให้นั่งเลยนะเขาให้นั่งแล้วก็มีกระดาษอ่านเหมือนนักข่าวจริงเลยแบบนั่ง สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักต้องพูดชัดมากเลย
ใช่
วันนี้เวลา
อุ้ยมาตั้งแต่6 โมงครึ่ง
คำราชาศัพท์ให้เป๊ะๆนะคำราชาศัพท์
เวลาต้องเป๊ะ
ต้องเป๊ะรอเรือรอ ข่าวในพระราชสำนัก
มันอันนั้นเยอะไป
ต้องเอาฟันออกอ่ะไม่งั้นในพูดไม่ชัดแน่นอน ข่าวในพระราชสำนัก
พระเทพรัตนราชสุดา
พระเทพรัตนราชนะ พระเทพรัตนราชสุดาสยาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
พระเทพรัตนราช
พระเทพ
เหรอ
ไม่ใช่พี่นิกพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เต็
มเลย
คืออะไรอ่ะ วันนี้มาสายเลยอ่ะแต่วันนี้โชคดีรถไม่ติดนะ รถ ไม่ติดถึงห้องพ่นน้ำหอม มาแล้ว เหม็นให้เป็นหนูเหม็นอยู่คนเดียวเถอะเกรงใจไม่เป็นไรหรอก หนูเชื่อว่าเมื่อกี้ทุกคนต้องมีใครได้รูปเมื่อกี้แน่นอนเลย
ไม่ได้กด
มี
ไม่ได้กดเลย
เย้ สำเร็จ
เดี๋ยวพี่แคปจากคลิปเอา
ทำใหม่ดิ
ไม่ทันละสิไม่ให้
ทำใหม่ดิ
เนทเดี๋ยวพี่แคปจากคลิปเอา
มือไม่เอา
พี่กดอะ
ไม่เป็นไรหรอก
ลงรูปแรกเลย
นานๆทีเนาะ
นานๆที
โอเค
ฮะ
นานๆทีที่จะกดนี้
นานๆจะลงทีไงเออ
อ๋อ แต่ไม่ต้องหรอกนะ
เสียดายนึกว่าจะได้ภาพเปิดหัวแบบว่าเด็ดๆอะไรอย่างงี้
ฮะ อะไรนะ
ยกแร้เหรอ
วันนี้เขามี prop มาด้วย
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ไม่ prop ของรายการ แว่นตาไม่มีเลยหรอกแว่นตาไม่มีเลนส์แค่นั้นแหละ เปิดซะใหญ่เลย ให้เอามาใส่กับ โอ้โห360 องศา
แว่นนาเล่อะ
ดึงมากน้องปายทำไมวันนี้ได้มา
ไม่ดูวอลเลย์บอล
ใส่ชุดนักเรียนหรือเปล่าเนี่ยชุดเล่นเหรอ เอ้าเขาให้อะไร เอาเหรอไม่ได้ไปวัดเวกับพี่น้าเหรอ พี่น้าเข้าวัดเวอยู่ตอนนี้
วัดไป
วัดเวทุกวันน่ะ
เอาวัดไป
พี่น้ำนอนไม่หลับเลยไป เขาห้ามพูดมาก
ใช
ห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นนะแบบนอนไม่หลับเลยอ่ะ
่
แล้วทิ้งเนสไปนอนกับพ่อแล้วคือตกใจกลับมาไม่เห็นน้องอ่ะแล้วผ้าห่มยับยุยี่ น้ำหาย พ่อ ไปแล้วไปแล้วโดยที่ไม่บอกพี่มันเลยไปแล้วจะตกใจก็นึกว่าน้องหายเปิดประตูหน้าต่างเอาไม่เห็น
ที่จริงนี้น่าจะไป7 วันเนาะ เข้าวัดอะ
น้าไปกี่ ห้า
ตัวเองต้อง7อะ
หนูไปแค่ห้า
ไปเจ็ดดี
หนูไปเจ็ดเหรอ
7 จะได้นิ่งจะได้นิ่งไง
อ้าว โอ้ยหนูนิ่งมากเลยนะ ตอนที่เขาพ่อกับแม่ไม่ยอมมาหนูร้องไห้มากเลยหนูเห็นพี่รหัสอะแล้วหนูก็แบบสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีพอออกจากวัดวันแรกไปเซ็นทรัลเลย
เอาเซ็นทรัลไม่ผิด
ไม่ผิดเนาะสีไม่แตก
มันไม่ได้เป็นที่อโคจร
ใช่ ไปที่
เซ็นทรัล
เซ็นทรัล เซ็นทรัลกี่ทุ่มแล้วนะ วันนี้ขอโทษนะเขามาสาย
ไปปะ